นี่มัน God versus Kong หรือ God feat Kong กันแน่ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน อ่านดีๆ นี่มัน God x Kong นี่หว่า ไม่ใช่ วี เอส แล้ว สวัสดีครับ อยู่ผมช่องคนดูหนังนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังเรื่องใหม่ของจักรวาล Monsterverse นะฮะ อย่าง Godzilla x Kong The New Empire นะครับ หรือชื่อไทยก็คือ Godzilla ปะทะ Kong สอง อาณาจักรใหม่ หนังเรื่องนี้สำหรับผม ผมว่ากระแสมันเงียบแปลกๆนะ ไม่เหมือนตอน God v Kong ภาคแรกอะตอนนั้นคนไฮป์เป็นเยอะกว่านี้นะ ถ้าจำไม่ผิด คือผมรู้ตัวอีกทีมันจะเข้าโรงอีก สองสาม วันนี้แล้วนะครับอ๋อใช่ เรื่องนี้มันจะเข้าโรงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้แล้วนะครับ จะบอกว่าตั้งแต่ตอนไปดู God versus Kong ในโรงตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมก็แทบไม่ได้ตามข่าวเลยนะ แต่ได้ยินแว่วๆผ่านๆเฉยๆนะครับ ว่าเอ่อจะมี God Kong ภาคใหม่นะ แล้วก็เห็นรูปแบบๆว่าแบบ Kong มีอุปกรณ์ไฮเทคใหม่ติดที่แขนนะ ตอนนั้นที่ผมเห็นผมก็นึกว่าจะเอามาสู้กับพี่ Godzilla ของเรานะ แต่หลังจากที่เพิ่งเห็นชื่อหนังว่ามันเป็น God x Kong มันไม่ใช่ God v Kong แล้วงั้นก็คงไม่ได้ใช้สู้กับ Godzilla แล้วนะ น่าจะเอาไว้สู้กับศัตรูตัวอื่นในเรื่องมากกว่านะครับ เหมือนแนวทางของ Monsterverse เขาจะมาทางแนวแนวซูเปอร์ฮีโร่แล้วปะคือผมดูจากตัวอย่างล่าสุดของ God x Kong อ่ะ มันดูฮีโร่มากเลยอ่ะ ไคจูยักษ์สองตัวร่วมมือกันปราบเหล่าร้ายอะไรอย่างงี้ปะเอาจริงๆผมก็แอบเป็นห่วงนะ ผมคิดในใจว่ามันจะรอดเหรอถ้ามาแบบแนวซูเปอร์ฮีโร่แบบเนี้ย แต่จะรอดไม่รอดก็ไม่มีใครรู้ได้จนกว่าหนังจะออกฉายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะแนวทางที่ทำให้ผมอินกับ Monsterverse เรื่องที่ผ่านๆมาก็คือมันจะแนวแบบมนุษย์เราตัวเล็กจ้อยกับสัตว์ประหลาดที่ใหญ่เกินมนุษย์จะควบคุมนะฮะ มีความระทึกตื่นเต้น real แบบ Godzilla ภาคแรกปี สองพันสิบสี่ ผมชอบนะ ถึง Godzilla จะออกมาน้อยมากก็ตามนะฮะ จริงๆกลิ่นความหนังซูเปอร์ฮีโร่มันเริ่มมาตั้งแต่ซีนท้ายๆของเรื่องก่อนแล้วแหละ God versus Kong อะที่ทั้งสองตัวต้องมาร่วมมือกันสู้กับเหมือนเป็นแบบ Godzilla หุ่นยนต์ปะแบบหันมาร่วมมือกันนะฮะ แบบตัวนึงจับล็อกไว้ตัวนึงต่อย เออ แต่มันก็มันดีนะ แต่ถ้าให้เป็นแบบนั้นทั้งเรื่องผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ มันจะดูตลกตลกได้นะ ถ้าทำออกมาไม่ดี โอเคครับ หลังจากผมไปค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้มานะ หนังภาคนี้เราจะได้รู้เกี่ยวกับ Hollow Earth มากขึ้นนะ ก็ไอ้โลกใต้ดินที่เป็นแหล่งกำเนิดพวกไคจูที่ภาคที่แล้วพาเราไปแวะแป๊บๆนะฮะ อืม ก็น่าสนใจนะ Hollow Earth น่าสนใจว่ามันจะมีสัตว์อะไรแปลกๆในนั้นบ้าง แล้วก็อดกับ Kong ก็จะต้องร่วมมือกันเพื่อปราบภัยร้ายใหม่นะครับ ที่ชื่อว่าสกาคิง จากที่ดูนะครับ เหมือนจะเป็นแบบ Kong อีกตัวเนี่ย ที่ดูแบบขนาดตัวใกล้ๆกันเลยนะ แต่จะเป็น Kong เวอร์ชันตัวร้ายอะไรแบบนี้นะครับ เราจะได้เห็นฉากมันขึ้นมาบนโลกด้วยนะ นี่มันโคบาใน Planet of the Apes ชัดๆ และตัวร้ายอีกตัวนะครับ ที่ชื่อว่าชิโมะหรือชิมูนะฮะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงไงเหมือนกัน อันนี้ยังไม่เปิดเผยรูปลักษณ์ภายนอกของมันออกมานะครับ ว่าเป็นยังไงต้องไป ลุ้นกันเอาเองนะครับในโรง นี่อาจจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากที่สุดในเรื่องนี้ก็ได้นะครับสำหรับผม อยากรู้ว่ามันโหดขนาดไหนนะฮะ ถึงก็อดกับ Kong ต้องกลัวแล้วต้องร่วมมือกันเพื่อจัดการไอ้ตัวเนี่ย เห็นเขาว่าผู้กำกับภาคนี้เอาเสียงวิจารณ์จากหนังเรื่องเก่ามาปรับใหม่ใน God x Kong ด้วยนะครับ แบบว่าให้ฉากต่อสู้สว่างขึ้นเพราะภาคก่อนมันจะต่อสู้กันตอนกลางคืนมีควันมีอะไรเยอะแยะนะฮะ แต่ส่วนตัวผมชอบฉากตอนกลางคืนนะ เหมือนแบบ Jurassic World อะไอ้ภาคใหม่ล่าสุด Jurassic World Dominion เหมือนเขาจะเอาเรื่องนี้มาชูเหมือนกันว่าให้เห็นตั๊กแตนในตอนกลางวันมากขึ้นนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไดโนเสาร์เขาทำให้เห็นไดโนเสาร์ในตอนกลางวันมากขึ้นนะครับ ให้เห็นกันชัดๆไปเลยอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆผมชอบตอนกลางคืนมากกว่านะ แล้วคุณล่ะครับ ตอนฉากสัตว์ประหลาดโผล่มาชอบให้เป็นฉากตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันมากกว่ากัน ผมทีมตอนกลางคืนว่ะ และอีกอย่างที่ผู้กำกับของ God x Kong บอกว่าจะเอาคำวิจารณ์มาปรับใหม่นะครับ ก็คือลดบทบาทมนุษย์ลงอีก เอาจริงเรื่องมนุษย์บทเยอะเกินไปนี่ได้ยินมาตั้งแต่ Godzilla The King of Monster แล้วนะครับ ก็ลดบทมาเรื่อยๆจนถึงตอนเนี้ย ทุกคนคิดว่าไงครับ ผมว่ามันก็ดีนะ ถ้าจะมาแนวไคจูสู้กันแบบมันๆแล้วก็บทมนุษย์ก็น้อยๆไปเลยก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่บทน้อยแล้วจะทำแบบบทห่วยๆได้นะ แบบนั้นไม่ work แน่นอนครับ ถ้าจะทำแนวไคจูสู้กันก็เอาให้สุดลดบทมนุษย์ไปอีก แล้วพวกตัวร้ายอย่างสกาคิงกับชิโมเนี่ย จะมีตัวไหนกลับใจมาอยู่ฝั่งก็อดกับ Kong ปะ แต่ผมว่าอย่าเลย เดี๋ยวจะโดนล้อ Family เป็นเพื่อน Fast and Furious โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปนะครับ งั้นเรามาพูดถึงตัวร้ายใหม่ใน God x Kong กันหน่อยดีกว่าว่าเป็นใครมาจากไหนกันบ้างนะครับ มาเริ่มที่สกาคิงกันก่อนเลยนะครับสกาคิงนะครับเป็นไททันที่จะปรากฏตัวเป็นตัวร้ายหลักในภาพยนตร์ God x Kong ร่วมกับตัวร้ายอีกตัวก็คือชิโมอย่างที่รู้ๆกันนะ โดยชื่อของมันนะฮะสกามาจากภาษาสกอตแปลว่าป่า หรือที่แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า wild เนี่ยจริงๆคำว่า wild เนี่ยมันแปลได้ทั้งป่าและก็เถื่อนนะถ้าเอามารวมกับ King มันก็เป็นได้สองความหมายนะครับ ก็คือราชาแห่งป่า หรือราชาแห่งความป่าเถื่อนอะไรประมาณนี้ โดยชื่อของสกาคิงถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการครั้งแรกใน Account Instagram ของหนังเรื่องนี้นะครับ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ในส่วนของดีไซน์นะครับสกาคิงได้รับแรงบันดาลใจมาจากแช็คผู้คุมรางรถไฟตัวร้ายจากหนังเรื่อง Emperor of the North Pole นะฮะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะ และรูปลักษณ์ภายนอกของสกาคิงก็จะค่อนข้างคล้ายกับ Kong นะ แต่ผอมเพรียวกว่านะครับ มีกล้ามเนื้อและตัวยาวเหมือนลิงอุรังอุตังนะ แขนขาของมันเนี่ยจะยาวมาก มีหลังที่ค่อมนะครับ แล้วก็มีรอยแผลเป็นเล็กๆที่คิ้วขวานะ มีผิวที่ขาวซีด ปกคลุมไปด้วยขนสีแดงหนานะครับ ตาสีฟ้าแล้วก็มีสีแดงตกแต่งตามตัวนะ เสียงคำรามของสกาคิงเนี่ยมันจะคล้ายกับเสียง Kong นะครับ แต่จะมีโทนเสียงที่ต่ำกว่าเล็กน้อยนะ ลักษณะนิสัยของสกาคิงนะครับยังไม่ถูกเปิดเผยมากนักใน trailer แต่ถ้าดูจาก trailer แล้วมันจะพบว่ามันมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวชอบกดขี่ลิงตัวอื่นนะครับให้เกิดความกลัวเพื่อครอง Hollow Earth นั่นเอง ข้อมูลจากตัวอย่างที่ปล่อยมานะครับ ก็มีการคาดเดากันว่าสกาคิงเนี่ยจะมีพลังที่สามารถควบคุมชิโมได้นะ สังเกตจากคริสตัลเล็กๆที่ปลายอาวุธของมันนะฮะ ถ้าสกาคิงกำลังควบคุมชิโมอยู่ คริสตัลก็จะเรืองแสงนะครับ มาถึงในส่วนของทักษะต่างๆของสกาคิงกันบ้างนะครับ สกาคิงนะครับมีความว่องไวสูงมากนะครับ สามารถกระโดดได้ไกล ไวจนสามารถหลบขวานของ Kong ได้แล้วก็โจมตีกลับในทันทีนะครับ มีความสามารถในการเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเองอย่างรวดเร็วนะครับ ด้วยความคล่องแคล่วของมัน ในส่วนของการต่อสู้นะครับ อันนี้ข้อมูลยังน้อยอยู่นะฮะ แต่คาดเดากันว่าสกาคิงน่าจะเป็นไททันสายพันธุ์เก่าแก่ที่ผ่านประสบการณ์ต่อสู้มามาก ในส่วนของอาวุธของสกาคิงมันมีสิ่งที่เรียกว่า Whip Slash นะฮะ เป็นอาวุธที่สามารถใช้ฟาดได้เหมือนเป็นแส้ใช้เป็นเครื่องมือในการจับสิ่งของต่างๆได้นะครับ แบบบ่วงบาศนะฮะ โอเคครับ มาต่อกันอีกตัวนะครับที่มีชื่อว่าชิโม ชื่อของชิโมปรากฏตัวเป็นครั้งแรกบนกล่องของเล่นของค่าย Playmate นะฮะ โดยชื่อชิโมมาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับ แปลว่า Frost White หรือว่า Cold นะฮะ ก็จะประมาณความหมายว่าความเย็นเยือกขาวโพลนอะไรประมาณนี้นะครับ ชิโมได้ถูกพูดถึงเป็นครั้งแรกในการ collab กันระหว่าง Godzilla versus Kong กับเกม Call of Duty นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง และปรากฏเป็นภาพวาดในถ้ำนะครับตามคำบอกเล่าของจาเลตผู้ออกแบบชิโมนะฮะเขาบอกว่าเดิมทีแล้วชิโมจะเป็นตัวผู้นะในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกของชิโมนะครับเป็นสัตว์ยักษ์สี่ขา มีร่างกายที่แข็งแกร่ง ร่างกายมีสีขาวอมม่วง มันมีดวงตาสองข้างที่หันไปด้านหน้านะครับ มีหงอนประดับด้วยหนามแหลมสีม่วงนะครับ และบนหลังของมันก็มีหนามเหมือนกัน ชิโมมีหางที่ยาวมากและแยกออกมาเป็นสี่แฉก มาในส่วนของพลังของชิโมกันบ้างนะครับ พลังของชิโมก็คือ Frostbite Blast หรือลำแสงแช่แข็งนะฮะ ชื่อไทยนี่ผมตั้งเองนะ โดยสัตว์หรืออะไรก็ตามที่โดนแสงนี้เข้าไปจะถูกแช่แข็ง หรือเป็นแผลไหม้ความเย็นขนาดใหญ่ เพราะลำแสงนี้มีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าศูนย์นั่นเอง โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ God x Kong หนังใหม่ของจักรวาล Monsterverse ที่จะเข้าโรงในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะฮะ แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่า God x Kong ภาคใหม่นี้จะเป็นยังไง จะ work ไหม จะรุ่งหรือจะร่วง ลองคาดเดากันมาได้ครับ ไม่มีถูกผิดเม้นเอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วหลังจากหนังเข้านะครับ เราก็จะได้รู้กันว่าแม่นหรือมั่วนะครับ ก็ขำๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub ช่องคนดูหนังไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม